ดีนี้ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับฝากความห่วงใยมายังเหยื่อและครอบครัวของเหยื่อนะครับฝากความห่วงใยและท่านให้ความเป็นธรรมต่อครอบครัวของเหยื่อนะครับซึ่งทางมอบหมายให้ทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยโสธรและผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรป่าติ้วดำเนินคดีอย่างเด็ดขาดนะครับแจ้งข้อหาหนัก2ข้อหาและดำเนินการทางวินัยไล่ออกจากราชการนะครับ ตอนนี้กำลังนำตัวผู้ต้องหาซึ่งเป็นร้อยตำรวจเอกรองสารวัตรจราจรสภ.ป่าติ้ว ฝากขังที่ศาลจังหวัดยโสธร
เดี๋ยวนี้ผมก็เดินตามผู้กำกับไปผู้กำกับลงไปก่อน
พี่ครับ แม่มาเลยมาเลย
ผู้กองแอดครับมีอะไรอยากจะชี้แจงนะเราทำจริงไหมครับ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเกิดยังไงขึ้นคะผู้กองแอด
ฝากขอโทษครอบครัวน้องเขาฝากขอโทษ ตัวน้องเขาฝากขอโทษประชาชน
ผู้กองทำจริงอย่างที่ถูกกล่าวหาไหม
วันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นคะทำไมเราถึงต้องรถเก๋งไป
ผู้กองทำจริงไหมครับ
เดี๋ยวพี่ มีอะไรที่จะขอโทษแทนเพื่อนตำรวจผมให้เลยครับ กล้องมาดิ โอเคครับตอนนี้นำตัวส่งฝากขัง ที่ศาลจังหวัดยโสธรนะครับ เบื้องต้นก็ทางผู้ต้องหาฝากขอโทษไปยังเพื่อนข้าราชการตำรวจทั้งประเทศและก็ ฝากขอโทษแทนประชาชนนะครับ ทางโรงพักสภ.ป่าติ้วได้ดำเนินคดี2ข้อหาหนักนะครับข้อหา อนาจาร และก็ข้อหาข่มขืนกระทำชำเรา2ข้อหาหนักตอนนี้นำตัวส่งฝากขังศาลจังหวัดยโสธรนะครับ ผู้บังคับบัญชาไม่เลี้ยงไว้นะครับดำเนินคดี อย่างเด็ดขาด เพื่อให้ไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างต่อข้าราชการตำรวจท่านอื่นทั่วประเทศนะครับ คดีนี้ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับฝากความห่วงใยมายังเหยื่อและครอบครัวของเหยื่อนะครับฝากความห่วงใยและท่านให้ความเป็นธรรมต่อครอบครัวของเหยื่อนะครับซึ่งทางมอบหมายให้ทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยโสธรและผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรป่าติ้วดำเนินคดีอย่างเด็ดขาดนะครับแจ้งข้อหาหนัก2ข้อหาและดำเนินการทางวินัยไล่ออกจากราชการนะครับ นำตัวส่ง ฝากขังที่ศาลจังหวัดยโสธรเป็นที่เรียบร้อยครับสวัสดีครับตอนนี้นะครับผมยืนอยู่กับทางญาติของผู้เสียหายนะครับคุณป้านะครับเนาะตอนนี้คือได้รับการคุ้มครองจาก หน่วยงาน
ครับได้ครับ
พี่หน่วยงานอะไรนะพี่
บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดยโสธรครับ
บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดยโสธรนะครับเบื้องต้นนะครับทางท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับส่งผมเป็นตัวแทนจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติในนามคณะทีมโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติฝากความห่วงใยมายังครอบครัวเหยื่อและท่านให้ความเป็นธรรม ต่อคดีนี้ อย่างมากเลยครับป่าเด้อ
ค่ะ
คือทางเบื้องต้นทางตำรวจ พื้นที่จังหวัดยโสธรคือสภ.ป่าติ้วได้แจ้งข้อหาหนัก2ข้อหาและวันนี้ได้เอาตัวผู้ต้องหา ส่งศาลจังหวัดยโสธรเป็นที่เรียบร้อย งานนี้ผมมีมวยหลบนะครับคือทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทางผู้บังคับบัญชาระดับสูงท่านผบ.ตร.สั่งตรงมาเองนะครับให้ความเป็นธรรมต่อครอบครัวของเหยื่อนะครับตอนนี้สภาพจิตใจหลานเป็นยังไงเนาะครับ
ค่ะ ก็ ยังไม่ดีเท่าไหร่ค่ะ ยัง
ฝากเป็นกำลังใจไปยัง ทางน้องผู้เสียหายในเด้อป่าเด้อผมในนามตัวแทนตำรวจไทยกราบขอโทษไปยังครอบครัวของทางผู้เสียหายนะครับขอโทษจากใจจริง ที่ตำรวจพวกเรานะครับมาสร้างความเสื่อมเสียประพฤติชั่วอย่างร้ายแรงแบบนี้นะครับก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของตัวบทกฎหมายซึ่งทางผู้การจังหวัดนะครับท่านก็ได้ลงมาดูสำนวนด้วยตัวเองนะครับได้มาสั่งการโดยตนเองนะครับและทางผู้บังคับบัญชาระดับสูงระดับตล.ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็กำชับโดยให้ส่งให้ผมในนามทีมคณะโฆษกนะครับลงมา เพื่อส่งต่อข่าวสารอยากให้ทางประชาชนทั้งประเทศได้รับรู้ว่าถึงจะเป็นคดีที่เกี่ยวเนื่องกับตำรวจในพื้นที่แต่ทางตำรวจเรานะครับ ไม่ไว้บ่เลี่ยงไว้ฟันทั้งเด็ดขาดทั้งคดีอาญาและก็ทาง วินัยนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้ทั้งครอบครัวด้วยป่าเด้อ
ก็ ขอบคุณค่ะที่ช่วย
ครับครับ
พูดไม่เป็นอ่ะ
ครับผมก็เบื้องต้นก็คือตอนนี้เด็กอยู่ในการควบคุมดูแลนะครับเนาะบ้านพักเด็กและครอบครัวเนาะ
ครับครับ ครับผมครับ
ครับตอนนี้ก็ ครับผมในนามทีมโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับได้รับคำสั่งจากท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเดินทางลงมาตรวจสอบข้อเท็จจริงและรายงานตรงอย่างตรงไปตรงมาถึงแม้จะเป็นคดีที่เกี่ยวเนื่องกับตำรวจพื้นที่นะครับซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุนะครับแต่ทางผู้บังคับบัญชาระดับสูงท่านไม่ไว้เอาไว้นะครับตอนนี้เบื้องต้นทางพนักงานสอบสวนสภ.ป่าติ้วก็ได้ดำเนินการ แจ้งข้อหาหนัก2ข้อหาทั้งข้อหาพรากผู้เยาว์อนาจารและข่มขืนกระทำชำเราเด็กนะครับ ดำเนินการเอาตัวผู้ต้องหาซึ่งเป็นร้อยตำรวจเอกรองสารวัตรจราจรท่านนี้ ส่งไปยังฝากขังที่ศาลจังหวัดยโสธรเป็นที่เรียบร้อยและผมในนามตัวแทนของตำรวจไทยตัวแทนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องขอกล่าวความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อเหตุการณ์ครั้งนี้ที่เกิดขึ้นต้องขอโทษไปยังทางครอบครัวของผู้เสียหายเป็นอย่างยิ่งนะครับครับผมป้าครับสวัสดีครับ
ค่ะ